สวัสดีครับมื้อนี้ พามาไต่อึ่งแห้งครับมื้อนี้ มาครับมามาไต่อึ่งแห้งมาเบิ่งเบิ่งอึ่งแห้งเป็นไง นี่ตามันตามันนี่ครับนี่ เดี๋ยวอึ่งแห้งอึ่งแห้ง นี่ครับ เห็นบ่ เห็นบ่เนาะครับนี่นี่ นี่ ไต่ตาครับไต่ตา เห็นตัวนึงถอยก่อนผมถอยก่อน นี่ครับไต่อึ่งแห้งครับไต่อึ่งแห้ง นี่ตัวนึงครับตัวนึง อืม โอ้ออกหลายครับออกหลายครับออกหลายออกหลาย โอ้หลายครับมือนี่ โอ้มีคนถือกล้องให้มือนี่ หลายครับอึ่งแห้ง ปวดปูตาแดงครึ่งเลย นี่ นี่ เห็นไหม นี่ครับ ถ้าผมใส่ถึงถุง นี่ครับปุ๊พี่น้องนะ โอ้สองตัว สองตัวครับสองตัว ฮึบ ถึง ฮึบอืม อึ่งแห้งครับไตอึ่งแห้งมัน มันคือเขาโอ้คุณเห็นได้แล้วสองตัวพี่น้องสองตัว อืม นี่นี่นี่ จับ ถึง ฮึบ มีคนมีคนจับกล้องให้ครับ ชั่วโมงมา อืม นี่ครับตึ้งตึ้งนี่จับปุ๊บ มาครับเขาโคกห้องพี่น้องมัน โอ้โหปูขึ้นมาแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วนี่ตา ปูปูปูนี่เห็นไหม นี่ตัวนี่ ไปปูไหล แล้วแล้ว แล้ว นี่ ใจใจ เอาแล้ว ใส่เหี่ยวนี่เต็มขางทางอะเต็มเลย มันเขาโคตรหมูออกขางทางพอ นี่ขางทางนี่ปั๊บ นี่ตัวนึงปั๊บอืม เห็นแล้ว เต็ม มีลายครับลายลายหุ่นย่างใบตาแดงคือ เห็นไหมครับ ผมไม่ต้องเขาโคกครับไม่ต้องเขาโคกเดี๋ยว นี่นี่นี่ เอาทีละตัว ปึ๊บ ทีละตัวนึง กับเพื่อนโน้นนี่ตัวนึงเออ นี่ครับ ปั๊บ ใส่บุย่างไก่ก็มีครับพี่น้อง นี่มีตัวนึงตัวนึง ปึ๊บอืม ถึงเติบเติบ ครับอืม โอ้โหตาแดงขึ้นอีกแล้วพี่น้อง โอ้หลายมือออกหลายออกหลาย นี่ เด็ดออม ดูหลายออกหลาย ตัวนึงสองตัว เอาสองตัวเยื่อนกัน ครับ มันกำลังออกดินมานี่ครับออกดินต่ำดินลงมา ถึง โอ้ตัวนี้ โอ้หลายพี่น้องมัน หลายครับหลายหลายหลาย มันขึ้นฝนตก แต่ผม โอ้ยว่าจะบอกเขาโคกเดี๋ยวไปเห็นแล้ว เนาะเห็นก็มาจัดการ ครับสิเย็นหัวเนี่ยหน่อยนะครับเด้อ ถือกล้อง เดี๋ยวนะเริ่มต้นไหมเริ่มต้นไหมครับเริ่มต้นไหม นะออกมากับพ่ออีกแล้วโอ้ยพี่น้อง นี่เขาเรียกว่าไตอึ่งแห้งครับไตอึ่งแห้ง ไตอึ่งแห้งนะครับไตอึ่งแห้ง ถือผู้เดียวถือกล้องผู้เดียวที่สั้นหน่อย กล้องสั้นหน่อยก็ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อโอ้โหเดี๋ยวเอาขึ้นไปกัน ตาเรียมมองเด้อพี่น้อง โอ้ย เอาเอา นี่นี่ รุ่นนี้โอ้ย กินเป็นตัว โอ้โหตาแดงขึ้นแล้ว แม่งเนาะแม่งยังครับแม่งยัง เบาแม่งอ๋อนี่ครับผม แบบ ยางกับหลังตั้ง ไหลขึ้นหลังมาบ่อยนี่ก็ครับ เนี่ย เนาะ เดือนหน้าครับพี่น้องนี่ ผมยังมองเขาโค้งด้วยตอนนี้อยู่น้ำถนนอยู่ โอ้ตาแดงคือเอา ซ้ำนี่ก็เอาซ้ำนี่ครับ นี่ นี่ ผมที่หาแต่น้ำห่างถนนนะครับโอ้ผมตัวนึงโอ้ในหัวครับ มือหอดป่ะ น้ำน้ำน้ำอุ๊ยอู้ ตายตายตาย นี่ครับยากยากยาก ก็ได้อยู่ ผลโอ้ตาแดงครึ่งแล้ว นี่ครับนี่ ด้วยตาผู้เดียว โบผู้เดียวครับมาครับโบหลายคนครับ ตาเพิ่งหากินน้องเพิ่น ผมจะเอาท้ายถ้ำ ท้ายถ้ำที่โอ้โหสองตัวสามตัวสองไหนเลย เวลาตัวนึง กล้องสั้นไปก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ นี่นี่ครับไต้อึ่งแห้งครับไต้อึ่งแห้ง นี่ตัวนึง นี่นี่ เห็นปะ ตัวหน่อยบ่นี่ครับ เอาเอาแค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องนะเดี๋ยวผมเขาโคกจะบายก่อน เดี๋ยวไทยเห็นเบิ่งไหมครับครับผม สวัสดีครับ
ว่าคนอะไรโต๊ะมันขึ้นขึ้นไหนได้ไปไปมันขึ้นถึงพันได้สิเลยบอกก็อมแต่อึ้งสิเลยอึ้ง
ครับ ตัวน้อยครับ
นี่แหละอันที่มันตัวสั้นที่ในตัวที่มันห้องมัน
ไปข้าวเดียว บ่ถึงชั่วโมง
ที่มันห้องโอ้โอ้ที่ละตัวดำๆง่ายๆนี่แหละเออเขาจะเอามาปล่อยนั่นเขาจะเดี๋ยวมาเขาจะมาปล่อยลงมันเป็นจางมาอยู่หันนะ
นี่
มันตำรวจต้มนะมันเลยเอาใส่เข้าไปเป็นบวก
รุ่นนี้ก็มี รุ่นนี้ก็มี
นั่นเด้บวกพักบุ้งพักยังเด้เห็นมั้ย
แต่กี้มึงข่อยก็ไปเอาดิกูไป
ว่าแล้ว
ตัวน้อยครับก็เลยหนีมา
ไอ้เลยก็บ่ได้ทำมันนอนมันเกี่ยงมันสักเขียดเขียดห้อง
แต่ว่าข่อยไปเอาย่ำไหน
นี่ครับไต้อึ่งแห้ง
ย่ำไหน
ไต้อึ่งแห้งครับไต้อึ่งแห้ง
มี แต่ไล่ไล่
อันนี้อึ้งไล่อึ้งไล่ก็มีเขาจะเอาปล่อยมันแต่ซุ่มนี้จะห้องไว้ไว้เว้ยซุ่มนี้
มันต้องไปน้ำ อีหลี
นี่เป็นอึ่งเขาครับอึ่งเขาอึ่งเขา
แต่กี้คนลูกโตมาตะกี้เนาะเราบ่ได้เข้าไปนี่คือข่อยเด้
อึ่งเขา
ปีนปืนยางออกบ้านคนลูกโต
โอ้สี่แยก
กินบ่ เต็มสี่แยกเนาะ
ห้องคือกันแต่ห้องอึ้งไล่นี่แต่ห้องอึ้งไล่
เออนั่นล่ะ
อีกบ่เกินสองอาทิตย์ครับซุ่มนี้
ขี่ไปเด้ ไปคุณฮอดคุณโรงเรียนฮอด
แล้วก็นี่บ่เกินสองอาทิตย์ครับบ่เกินสองอาทิตย์ประมาณอีซ้ำนี้
เรียนเลยฮอดคุณ คือมาจังไห้ทักนี่แหละต้มกินสองเที่ย ไปกินไม่ที่เครื่องพี่อย่างเราย่ำขึ้นอ้อมบ้านเนาะว่าจะไปได้เนาะบัดนี้แต่กี้เขาเฮ็ดงานกันเฮ็ดงานได้รายวันแม่นบ่ เฮ็ดงานรายวันไปก็ได้บ่ไปก็ได้เนาะ
โอเค